Good morning
ก่อน
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบสี่
เจ็บผีแล้ว
ไปไสมามื้อนี้คือเต็มถังมาแต่เช้า
โอ้ยบักนี่หน้ากับภาคกูเข้าไปส้มตลาดเนาะ
โอ้
มันมีเงินอยู่
เออ
สองร้อยวันนี้กูกูรู้จักน้ำหรอก
อ่า
กูกะเรื่องยศเอาให้กูสองร้อย
นั่น อุ้ยซองติ
เรียบบทคือเขา
เรียบพูดเลยอ้าว
อ้าวก็บอกว่ากัน
จัดไปชอบสิ่งนั้น
สาธุเด้อเรื่องยศเด้อขอให้เจ้า
เออ อื
<laughs> โชคดีมีใจ
มโอ้เราอุตส่าห์เราอุตส่าห์ตามไปมึงเนี่ยเออศรัทธาอ้าวขอบคุณลูกหลานพ่อ
เนาะ
ขอบคุณลูกหลานบัดที่ให้เกิดงานบุญร้อยวัน คุณแม่วันเพ็ญ
อืม
อ่ะ ลูกหลานที่สมทบมาหรือว่าอนุโมทนามา ขอบคุณเขา
อืม
อ่ะ
ทั้งหมดทั้งปวง
ทั้งเออ
ให้มีสุข
เออ
ให้พ้นจากทุกข์
อ่า
อย่าเจ็บอย่าจนอืม
เออ อ่า นี่ก็สมทบมานี่ นี่
อืม
อ่า
ลูกไส้ลูกไส้
เออ พ่อมาริน
หัวแก้ว <laughs> อ่ะ
อ่ามื้อนี้อ้อมเขียดเด้อเตรียมมัน
อ่ะต่อบัดนี้
อ้อมเขียด
เบิดแล้วว่าแล้วคำสิอวยพร
อวยพรให้ลูกหลานบ่
จากนี้ไป
เออ
สิได้อ้อมเขียดสักวันบักนี่หน้ามันซื้อเขียดมา
เออ
กิโลนึง
อ่า
รู้สึก รู้สึกจังไหนเขาร่วมทำบุญกันมา
โอ้ยยินดี
เออ
อืม
คืออยากบวชแต่บ่ได้บวช
อ่าเออ
เออ
อายุแก่แล้ว
โอเค
พระคุณเจ้าท่านไม่อนุญาต
ว่าซั่น พระว่าจังซั่น
เออ
อืม
เอาไปเอามาว่าจังซั่นโอ้
เออ
แต่ว่าถ้าจะบวชต้องเตรียมเงินหกพันมา
จะเงิด
อ๋อ
เออบวชแล้วว่าบ่ให้อยู่โดนบัดนี้
การสรุปการบวชกะ
บ่ได้บวชเลยเนาะ
โปรเจกต์นี่กับ
บ่ได้บวชเลย
ก็คือ
อืม
ชอบใช้ชีวิตบ้านไปตามนี้เนาะ อยู่ไป
อืมอ่าอยู่นำข่อยน่ะเขียด
อ่าทำอ่า อยู่นำกันไป
ทำความดี
เออพยายาม
บำเพ็ญศีล
ชอบสิ่งไหนก็ทำ
แต่ว่าคันข่อยสิบวชเนี่ยเขาให้บวชเด้อบัดนี้อืม
จัดไป อืม
แต่ว่าไม่ได้บวชเราก็สมมติว่า
อืมว่า
เราบวชอยู่ที่บ้านโชคชัยนี่แหละ
อืม ปฏิบัติจั่งใดบัด
ปฏิบัติเอ่องด
อยากปฏิบัติแนวไหน
หนึ่งให้มีศีล
งดเหล้าเด้อบัด เอางดเหล้าแล้วมีศีลเนาะ
หนึ่ง เออ
อืม
<laughs>
เออเอาบ่
อ่าคือ คืออัดมาเต็มถังแต่เช้าแท้ซั่น
เหมือนอย่าง
อืมเอาลองลอง
นั่น
ทั้ง
ไปเด้อ
เออ
น้ำมันทั้งรถทั้งคนทั้งสารพัดแนว
เออ โอ้ เอาเอา
แล้วแต่มันจะเป็น
โอเค
อืม
รู้สึกจั่งใดงานบุญเรียบร้อย รู้สึกสวะสว่างจั่งใดเอาเว้าอธิบาย
อืม
สบายใจมาก
อืมสบายใจเนาะ
อืม มีหยังที่ข้องคาที่อยากเฮ็ดอยากทำแหน่บัดนี้
อืม แนวอยากเฮ็ดอยากทำ
อืม
เออ เอาว่ามา
โอ้ไม่อยากเฮ็ดอย่างนี้
มีบ่
โอ้
เกิดอยู่
ผ่านผ่านแล้วเนาะ
อืม
อืม
งานบุญร้อยวันน่ะถือว่าผ่านแล้ว
อ่า
ไม่อยากเฮ็ดอย่างแล้วว่านี่
เออ
อืม
เออ
อ่า
เฮ็ดหยังบัด
แม่ยายบัด
เออ
เอ่อจันเพ่งเราบอกว่า
ว่า
อืมอืมอืม
บ้านป่าชีวิตเจ้าให้ไปอยู่กับอีแหม่มเด้อ
เออ โอ้เจ้าสิเชื่อเลาบ่หรือจั่งใดเจ้ามีความสุขบ่
อยู่กับกูเอง
เอออาเจ้าอยากอยู่ไสบัดนี้เว้าชัดเจนเลย
เป็นหยังคือไปอยู่พุ่น
เออ
คือบ่อยู่นำข่อย มัน
อ่ะ
ก็จัก
ลำบากบ่จัก
เจ้าอยากอยู่ไสบัดนี้
<laughs>
โยกูอยู่ไสก็อยู่ได้กันยัง
ฮะ
บ่ได้เจ้าเจ้าต้องเอาความชอบ
อันอยู่
ความชอบความสบายใจ
ที่ ที่ถนัด
อยู่นี่โอเคบ่
ยังบ่โอเค
ติดหยังติดเรื่องไหน
อืม
หลายเรื่องอยู่
โอ้หลายเรื่อง
โอ้เว้าเว้าดีๆเว้าดีๆ
เอออีหลี
ติดติดหม้องไหน
เออก็เคลียร์มาติดหม้องไหน
หนึ่ง
เออหนึ่ง
กูกันคนเมาแล้วกู
โอ้บ่มักคนเมา
อืม
อ่ะ
เจ้ากินนี่หยังซั่นน่ะ
กิน
เออ
<laughs> เออเอามามาเคลียร์กันเนาะ
เจ้ากินนี่หยังบ่มักคนเมานั่น
เรื่อง
เอออ่ะสองอ่ะฟังแล้วซะก่อนสอง
ครับ
อ่ะฟัง
เออ
สอง
เออเอา
แนวที่กูบ่มักเนาะ
อืมอ่าสองสอง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเว้าผิดเด้อนี่เดี๋ยวเจ้าเว้าไปก่อน
เออ อ่ะ อ่าว่ามาข้อที่สองที่ไม่
เดี๋ยว อืม
ที่คาใจ
อืมเอา
อืม
บ่บ่พอกินก็ได้
เช่าบ้านเขาอยู่
เช่าบ้านเขาอยู่
โอ้บ่มักบ่มักหมอ
เออ
อ๋อ
นี่บ่บ่อยาก
บ่มักของเช่าบ้าน
รายได้กูเดือนละแปดร้อย
บ่อยากให้เสีย้
โอ
เงินสองพันนี่บ่
มาอ่ามามาเช่าสองพัน
เออ
เออ
มีรายได้แปดร้อยมาเช่าสองพันรู้รู้สึกว่าบ่บ่บ่คุ้มค่า
เออ บ่สบายในหัวใจ
อ่าโอเค
แต่ว่าเที่ยแต่ว่า
ข้อ เดี๋ยว
แต่ว่าเขาอยากเอาบ้านหลังนี้ไว้
อ่ะโอเคข้อนี้ ข้อนี้ข้อยจัดการให้ สิหารายได้มาให้เจ้ามีรายได้ โอเคบ่
โทษนะ
ให้มีรายได้
ว่ามีแต่ได้เสียให้ตัง <laughs> ตังไม้กวาดก็บ่ได้ขายตังไม้กวาดก็บ่ได้ขายกูก็อุก
โอเคข้อบ้านเช่านี่ตัดแต่ว่าข้อหนึ่งเจ้าต้องไปคุยกันเองข้อหนึ่งคือไม่ชอบคนเมา
ไม่ชอบอีหลีจริงๆอันนี้
ไปคุยกันเอง อ่าข้อสามบัดนี้
โอ้แสดงว่าบ่ให้กินมันบ่ต่อไป
อ่ะ
ว่าให้กินอยู่แต่ว่าอย่าเมา
เอาเอาซั่นบ่
โอ้อ้าวเจ้าวางไหนบัดนี้เอา
เอาเลิกเลยเลิกกินเลย
เลิกเลยมื้อนี้เนาะ
เออหลังจากนี้กันเจ้าคิดว่าจังซี่อ่ะ
อือ
บ่ต้องกินเลย
เอาละ
ทั้งเจ้าทั้งข่อยอ่าเอาบ่
<laughs>
โอ้ยบ่
แน่นอนบ่
กูบ่เอาน้ำเด้ออันนั้นน่ะ
นี่ จังซี่แหละ
เอา
คือหมายว่ากูกินอยู่
คือ
โอ
นี่
แต่ว่ากู
้เอา
คือบ่มักคนเมาบัดนี้
เอา
เว้าแนวใดเว้า
อ้าว
กินแล้วบ่เมา
แนวนี้
เอาต้องลงตัวต้องลงตัวแสดงว่ากินแต่ว่าไม่ให้เมาบอก
นี่นะ อย่าเมาเออ
โอ
อย่านอ้น
เอา อย่านอน
กินกิน
ระเนระนาด
เออ
แสดงว่ากินแล้วบ่บ่อยากเห็นคนเมาว่าซั่น
โอ้
โอ้แต่เงิดอันนี้ก็ได้
อ้าวเจ้า
อ้าว
บ่ซั่นคือ
เจ้า
คิดเอาเองคิดเอาเอง
บ่เลิกไปเลย
เจ้าสิว่างไหนบัด
อ้าว
คือบ่เลิกไปเลย
เราว่ากินได้แต่ว่าอย่าเมาระเนระนาดเออ
เอ้า คนกินมันสิบ่บ่เมานะหาเว้า
อ้าว
กินมันก็ต้องเมาตั่ว
อ่าบ่จบแนวนี้
อันนี้แสดงว่า
บ่จบ
แสดงว่าจบไม่ได้
แสดงว่าเราเราติดข้อนี้อยู่
เออ
เออ
มีปัญหามองนี่ล่ะ
ก็
นั่น
เห็นคนเมาแล้วบ่เมาแต่ว่าเจ้าของเมาอยู่
เออ บ่เมากินกินเพราะบ่เมาแล้วว่ะ ได้บ่บัดอ่ะอันกินกินได้
เออได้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 หาได้จัด
อ่า
โอ้ได้
ให้
อ่าได้
ได้ก็
จัดให้
โอเค
คือได้แหละ
อืม
มีข้อใดอีก
เขามีบันทึกด้วย
มีข้อใดอีก
อืม
ที่คาใจ
เท่านั้นเองนี่
โอแค่นั้น
โอ
บ่มี
โอเค
เงินท้องสมบัติจัง
แสดงว่าคัน
อ่า
สมบูรณ์แบบ
เห็น คันเห็นเราเมาแล้วเราสิ
บ่ได้
อุกอัง
อยู่บ่ได้แม่นบ่
เอออุกอัง เอาจั่งซี้ซะ
อุกอั่งเลย
ขณะนี้ละนะ
อันเจ้ามักเมาก็ไปเมาหม้องอื่น
ก็งึดแต่บัด
เออ
เออ
ว่าเป็นหยัง
แล้วก็ <laughs> เออ
โอ้ ก็งึดอันนี้
ส่วงแล้วก็จั่งมา
เออ
เอาซั่นเนาะ
โอ้อัน
เฮ็ดได้บ่
อ่าเออ
อันมักกินอยู่หักหัก
เออมักกิน
เออกิน
หักบ่มักคนเมา
แม่น
โอ้ย
อ่ะจัดให้เลาได้บ่เจ้า
ได้แต่ว่าเรางึด
โอ้ อ่าโอเค
อืมงึด
รับปากแล้ว
หลับ
อืม
อ่ะอวยพรสุดท้าย งานลูกหลาน
<laughs>
โอ้งานวันเพ็ญเออ
อืม
อ่า
ร้อย
เออ
จบสมบูรณ์แล้วอืม
อ่า
เอองานร้อยวันเขาลูกหลาน
เออ
อืม
ก็
จบสำเร็จแล้ว
จัดให้โอ
อ่า
้คัก
เรียบร้อย อืมอืม
เออ
สมบูรณ์แบบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เออ
อืม
และก็ขอให้มา
ลูกหลานที่อนุโมทนาสมทบมากะให้เขาคืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
อืม
เออ
เอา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 ตามนั้น
อ่า
เข้าใจอยู่บ่อันสม
เออโอเคเด้อ
โมทนามา
อ่า
ว่าสิบวช